อึ่งเป็นโตครับ สวัสดีครับผัมวันนี้พอกันอีกแล้วครับผม
สวัสดีคร บ
กับผมสองคนครับผมผมบ่าวภูธรครับ
บ่าวตาครับ
ครับมื้อนี้เฮากับซิมีโอ้ยมื้อนี้เมนูหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีหยังในอ้าย
มีต้มอึ่งครับผม
ครับ
แล้วก็ จะเป็น
อิหยังอ่าพี่น้องไทยครับผมเห็นจางสีตับบักฮุ่ง
เมนู โบเมียนครับโบเมียน
มันจะเป็นแบบคล้ายๆว่าเป็นโอ้ยเอิ้นชื่อว่ามันร่วมมิตรนะครับเป็น
ร่วมมิตรเลยครับ ร่วมสุยางครับผม
ร่วมทุกอย่างอยู่ใน
เอาช่วยให้พี่น้องด้วย
มีตีนไก่ครับผม เอิ้นว่าเกาเหลาก็ได้มั้ง
ตำเกาเหลาบ่เขาเรียกว่าตำเกาเหลาบ่มีหอยเชอรี่ครับผม
ตีนไก่ครับผม
ปลาหมึกด้วยครับผม แล้วก็จะมี
มีกุ้ง
กุ้งหมักถั่วผู้ ข้าวปุ้นแล้วก็ ผักสลัดแก้วนะครับ
ครับผม
ป๊าดสีสันนะ
เล็บมือนางครับมี่ ว่าแต่ เหียบ่
บัว ป๊าดถู
มี เอฟ ซี บอกมาว่ากินตีนไก่ลายเบิ่งแหน่เบิ่งจัดให้ครับวันนี้จัดให้
ป๊าดถู
ครับผม
นี่แหละครับ อีกอย่างหนึ่งต้มอึ่งยกสูงมาได้นี่เฮียนะครับ
ต้มอึ่งครับผมต้มอึ่ง
ต้มอึ่ง มื้อนี้พิเศษครับมีพิเศษมาเฮ็ดให้ครับมื้อนี้ต้มอึ่ง อย่าง รสชาติแบบเด็ดเลยครับผม
ใส่ซีมต้มอึ่งไม่รู้เป็นยังไง
อู้มีหยดไข่น่ะ
เอ้ยอึ่งไข่พร้อม
บาบูทอดเลย
เอาจังซั่นก็มากินซุปพี่น้องเบิ่งเฮามา
คุณนะเอ้า
เอาเราก็ยัดพี่น้อง
นี่นะครับบ่เบาหลายอย่างครับผมนี่ครับอันนี้เป็นตัวอึ่งเนาะ
ครับยัด ครับตัวอึ่งตัวอึ่ง
โอ้ไข่ผมนะครับผม ใส่หน่อย
อืม
อืม
เหมือนทั้งตัว
ยำมาเลย อืมเข้าท่า เยี่ยมครับผม
เออมีข้าวเหนียวเนาะ
อืม
ไม่มีข้าวเหนียวกินกับมัน
มื้อนี้ข้าวเหนียวบ่มี เพราะว่า
อืม
เมนูเรา เต็มไปด้วย
สารอาหาร
ทั้งนั้นเลย
<laughs> อืม
มาครับเนี่ย บู๊นี่ครับหอยเชอรี่ หัวใหญ่ครับผม เรียกว่า ตำของเรากันเลยเนาะ
อืม
รวมมิตรทุกอย่างนี่ครับ
ชอบพูด
อืม
ตักอึ่ง มาปลาหมึกพี่น้อง ครับผม
นัวแห้ง
กินไก่
สลัดแก้ว นะแขนไปตีนไก่
อะไรอะไร มันนี้ก็ขาดอะไรก็คือเสียงพิณเสียงแคนครับผม อีสานบ้านเฮา
มาเถอะโอ้รสนัวครับนัวจัดครับ อ๋อดูด้วย
ใส่มือได้ไหม ตัวปลาหมึกแบบ
เนี่ยขอบคุณ
จับแป้งเนาะ มันครับ
นี่ครับ ครับ
ครับ ต้มอึ่งเนาะ
ครับกุ้งครับผม สดน้ำนัวๆอืม
อืม ถั่วพู
ครับ นะครับ ภาษาแก้วกรอบกรอบ กรอบหวานครับผม
อึ่งเป็นโตครับ ไข่เต็มฟอง
อืมนัวนะครับตีนไก่ ที่จริงจะเอาไปเล็บมือนางเนาะแต่ว่า
อืม
มันบ่มีเนาะต้องเอาแบบมาแห้งเบิ่งมันได้อรรถรสในการกินแม่นบ่
อืม ค่ะ
อืม โอ้คักๆคักสุดครับเนี่ย ปาดอึ่งมันอึ่งไข่แบบสุดยอดเลยครับ
อืม
นี่ครับผม ไข่เต็มท้องเลยครับ
มีแต่อึ่งไข่ อืม อ่า ให้เอาตาออกเรียบร้อยครับ ไปเลยครับต่อ
มันจะอยู่ไกลบ้านมันได้ก็ได้กินเนาะอาหารบ้านเฮานี่ก็ได้ ส่งมาให้กันกินจนได้
อืม
ดู ปุ๊บปุ๊บ
กุ้งเนี่ย อืม กุ้งสดๆหวานจ่อยๆอืม
หอยหัวตัวโตๆ หอยไง ตามด้วยผักครับ ดู
อุ่น มาเด้อครับกินน้ำกันมึงเอาแถบไม่ยังก่อน หลายๆครับเดี๋ยวเลย อืม
ครับ น้ำนัวๆมาตักหัวกระปุ่นเลยอ่ะ อยากจะบอกได้ไหม
หมดหมดนะ ครับ
อื้อหือ โอ้โห นี่ครับ ที่เด็ดเลยครับเนี่ย หอยเชอรี่หัวยังไงบ่ต้องผ่าครับคือว่าเอาเบิด หัวมาเลยครับ อื้อหือ
อืม อืมข้าวปุ้น แซ่บมากแซ่บ อืมเล็บไม่นั่ง
อื้อหือ เนาะ ว่าตัวนี้ใครครับ นี่ครับผม อึ่ง
ต้มสมๆเนาะ
ไข่เต็มท้อง
อืมเสียงเดี๋ยวขาดข้าวเหนียวนะครับ
มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวครับ แม่นบ่มีหรอกเพราะว่า
มาแบบเราๆ
ตอนหลายเราเราหลาย
อืม <laughs> พี่น้องเราครับผมไม่เขาไม่อย่าง
หมูครับไข่
อืม ก็ครับสิบี้เบิ่ง เอาแต่ เฮ้ย ตรงนี้ไข่กุ้งเลย เออไข่อันไข่อึ่งพี่น้องเบิ่งเลยเต็มท้องเลย
แซ่บแห้งเนาะ
อืม
แซ่บครับ น้ำซุป รสเข้มข้นอีกต้มยำ อื้อหือ
อืมพี่น้องมึง ไข่อึ่ง โอ้ยไผจังตอนนี้เขาเอามา
หัวใหญ่มันหัวใหญ่
อืมแล้วพูดไป
หัวเดียวเพราะว่าคันเบิ้ลสองหัวพุ่นแล้ว
อืม สมาพริกพี่น้องมัน อืม เว้ยสมาดูได้
นั่นรสเด็ดลิ ทั้งเผ็ดทั้งนัว
มัน
ทั้งแซ่บครับ ต้มยำกับเข้มข้นขนาดเลย ต้มอึ่ง
อืม ถามมากพี่น้องหมดเลย เว้ย แต่แสบก็ยังอืม
มันเนี่ยน้ำเนี่ย
อืม พูดนะ ตักรวมกันสด
ครับ
อืม โอ้ยเสียงเอียงมันไม่เหมือน
น้ำ กุ้งครับ
อืม อืม กุ้งดิบแบบมันจะเป็นแบบ เกไปมันเป็น หวานๆเนาะ
มันหวาน
หวานจ่วย อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักได้ครับผม ตั้งแซ่บไปเลย อืม
นี่แหละอาการแบบว่าเพราะว่าเอิ้นว่าเผ็ดแบบเซาบ่ได้นะ อืม
อันนี้ใช้ตำหู้หน่อยๆครับผม ปิ้งไก่พอค่อยเปื่อยไปไหนนะ เอาเลย
หมึกครับ
อยู่ทางมือ
ระวังเรียบรุดเด้อ
<laughs>
อืม ปากเริ่มโปแล้วครับ <laughs> อื้อหือเฮียกับไรพวกเฮีย
อืม รสจัดจ้านปะ
นี่แหละรสชาติที่ ต้องการ ตามอะไรก็ไม่ผิดหวังเลย
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ดเนาะ พอแล้ว อืม ขอบคุณ
อืมเศร้าเลย
เจ้าสนาม
นั่นละ
โอ้เดี๋ยว ต้องหาใส่แบบ กินกับผัก หมุนใส่กันไปน้อง
ปากปัวละพี่น้องเลย
พอแล้วพอแล้วเผ็ด
อ่า สุดยอดมาเลย แซ่บไปเลยครับมัน ยอมรับเลย มาแซ่บอีหลีครับผม นี่ว่าที่เขาจะว่าแห้งเพชรแห้งบ่อยากเศร้ามันมาดีครับผม เออเขาบอกว่าเพชรแล้วเศร้าบ่ได้เห็นปะ แต่เศร้ากินมันอยู่เพชรมันก็ต้องไปเรื่อย
โอ้เผ็ดฮะ
บู๊ ถ้าเอาไป
เอาเลย
เนี่ย
อืม
อึ่งครับ
อืม
ไข่ทุกตัวครับผม
โอ้น้ำมูกอะไรพ่อน้ำมูกเลยเด้อ
ครับ
ส่วงวะพี่น้อง
เหงื่อแตกแล้วครับข้างหลัง ไหลออกข้างวันละ อืม
หอยพี่น้อง
นะครับไข่ อืม
โอ้ไหวพี่น้องมื้อนี้เผ็ดแห้ง ไปเอาลาพ่อพี่น้องไปต่อไป
มา อ่า
มื้อนี้ หมูหมดขอลาเพียงแค่นี้ครับผมหนึ่งยอดกดไลค์หนึ่งยอดกดแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจให้พวกเรา
ครับผม
ในคลิปต่อไปครับผมจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับผม
เดี๋ยวมี
วันนี้ผมก็ขอกราบคำว่าสวัสดีครับ
ครับผม